สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ปุ๋ยหมักเร่งด่วน ใช้หน้าฝนนะครับ เพราะปุ๋ยหมักที่ทำไว้มันได้หมดลงนะครับ หากจะไปผลิต ใหม่ แบบเดิมมันก็จะล่าช้า ไม่ทันการเพราะ ช่วงนี้กำลังลงปลูกผักใหม่ๆนะครับ ปุ๋ยหมักเร่งด่วนที่ผมจะทำนี่คือ ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันก็ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า ปุ๋ยหมัก โบคาชิ ซึ่ง จะมีวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ เราจะใช้สามอย่างผสมกันนะครับคือหนึ่งขี้งัวหนึ่งส่วนนะครับ แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ลำละเอียดหนึ่งส่วนนะครับ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยที่ ทำได้ง่าย ไม่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เพื่อนฟื้นฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งเคยทำให้ดูไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทบทวนนะครับ เมื่อ เทส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้วครับคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผม เมื่อคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เตรียมน้ำไว้ ยี่สิบลิตรนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้หัวเชื้อตั้งต้นนะครับ โดยผมจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย และ จุลินทรีย์น้ำปลาหมักนะครับ ใส่ไป อย่างละห้าช้อนนะครับ เอาลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ เราก็นำน้ำตาลทรายแดงนะครับสักสองช้อนโต๊ะนะครับละลายน้ำสักแก้วหนึ่ง เทผสมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นอาหารของ หัวเชื้อตั้งต้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำที่ผสมหัว เชื้อตั้งต้น ไปราดรถ ให้ทั่ว กระบะนะครับ โดยคาดคะเนให้มีความชื้นสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้เกิดกระบวนการในการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ พอราดรถไปสักชั้นหนึ่งครับ เราก็นำมาคลุกเคล้า ดูความชื้นนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็เติมน้ำอีกครับ ตอนนี้ความชื้นยังไม่เพียงพอนะครับ เราก็เติมน้ำเข้าอีก น้ำที่ผสมหัวเชื้อนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ให้ความชื้นมันได้นะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าใส่มากไปมันจะแฉะนะครับ เสร็จแล้วคนให้ทั่วนะครับ
กำแล้วก็ดูทีกำแล้วทิ้งไปที โชว์ก่อน กำแล้วโชว์ กำใหญ่ๆดิ
ตอนนี้เราก็จะมาเช็คความชื้นอีกครั้งหนึ่ง โดยที่จะกำ เอาขึ้นมากำนะครับ ไม่มีน้ำไหลง่ามมือพอทิ้งลงไป
แตกข้างบน
จะแตกนะครับ
แตกข้างล่างไง
ปั้นเป็นกลมๆก่อน ถ้าทิ้งลงไปแล้วแตกเป็นอันใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำ ถุงปุ๋ย เก่านะครับ มาบรรจุใส่นะครับ แต่ไม่ต้องกรอกให้เต็มนะครับ สักประมาณครึ่งถุงนะครับ เพื่อให้มันมีช่องระบายอากาศได้นะครับ และใช้เชือกฟางผูกปาก ไว้พอหลวมนะครับ ขนาดนี้ก็ได้ ประมาณห้าถุง จึงเก็บ ไว้ใช้ได้นานเลยครับ เสร็จแล้วไปตั้งไว้ในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้นะครับ ครบเจ็ดวันเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ขอความกรุณากดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ